สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเนาะผมอนันต์คือเก่าครับ แต่ว่า มาบัดนี้เนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านครับ ร้อยเอ็ด บ้านประพานนะครับตำบลประพานตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วครับ บ่ได้กลับมาเกือบ2 ปีนะครับ กลับมาเยี่ยมบ้าน เวอร์ชันนี้ผมสิเว้าเป็นภาษาอีสานละบ้านเฮานะครับ มาเบิ่งว่า รั้วบ้านผมมีหยัง เป็นแต่เบิ่งแน่นะครับให้มาเบิ่ง นี่หน้าบ้านครับ ปลูกของกินได้นี่ใบเตยนะครับ รั้วกินได้ <laughs> มีเนื้อที่นิดน้อยก็ปลูกผักปลูกหญ้าไปครับ แล้วด้านนี้เขาให้ แต่ละบ้านนะครับ ปลูกต้นบักนาวหน้าบ้าน อันนี้ก็ได้กินอยู่ครับ บักนาวมันแพงเนาะอันนี้ก็ถือว่า ซอยลดต้นทุน ไปได้นะครับ ปลูกหยังอีกแน่นี่มาเบิ่งข้างบ้านผม นี่มีฮอดกล้วย ตกใจว่าตะกี้บ่มีเด้ กล้วยนะ ใบก็เอาไปเฮ็ด ห่อหมกห่อหยังเฮ็ดกับข้าวได้ครับ แล้วก็มีต้นบักฮูด นะครับ มีข่า มีหอดอ้อยนะมั้ยโอ้ปลูกหลายเนาะ มีต้นบักฮูดครับบักฮูด บักฮูดแล้วก็ นี่ต้นไม้ ดอกไม้ครับ เอาไว้ไหว้พระ ตะกี้ไปเก็บข้างบ้านผู้อื่นนะครับ ผมก็เกรงใจก็เลย มาปลูกข้างบ้านไว้ นี่ คุณยายอยู่ข้างใน ปิ้งปลาอยู่
อ่านเบิ่งหมกมี่
นี่ต้นบักมี่ครับ เบ้ยใหญ่บ่ล่ะ ปัดโทษ
ต้นมันเอาไป
ดกแต่ว่า
ไปหน่อยหนึ่งได้กินได้ทานแล้วเด้
เต้จักรอบแล้วนี่ เบิ่งมัน
รอบสอง
กำลังดกนะครับเนาะ แต่ว่ากำลังดีเพราะว่าคันดกกว่านี้มันสิลูกมันใหญ่ครับมันสิซ้ำ ก็ คันมันดกหลายเขาก็ปิดออกนะครับ ให้มัน
อันนี้อันน้อย
ได้พอดีพอดี เออใช่
น้อยเตะไต่งู
เออ นี่ก็มีต้นลูกมัน รั้วกินได้นะครับ อันนี้ Amazing ของผมครับ คนไทยก็เอิ้นมะงาวมะเหงียว จริงๆก็คือบักเวอร์แหละครับ บักเวอร์ บักเวอร์นี่ คนอีสานก็สิเอาไว้ซอยใส่กับลาบนะครับ แต่ว่าคนกรุงเทพมักสิบ่ฮู้เนาะมักสิเอาใบบักหูดใส่ไหมมันก็เลยบ่หอม เออ จริงๆต้องบักเวอร์นะครับ สูตรลาบร้อยเอ็ดต้องบักเวอร์เท่านั้น แล้วก็ มีฮอตลิ้นฟ้า ได้ก็ได้กินซุปปีอยู่ เดี๋ยวสิมาแนะนำให้เบิ่งนะครับ ว่าระหว่างใบบักกูดใบบักนาวกับใบบักเวอร์นี่มันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมสิเก็บเอาไปเทียบให้เบิ่งนะครับเด้อหลายคนสงสัยเดี๋ยวหายคอของใจกับมื้อนี้แหละเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เอาละครับ ผมติดเอามาอย่างละนิดละหน่อยนะครับ เอามาไว้ให้เบิ่ง ให้เบิ่งกันระหว่างบักนาว บักหูด บักเวอ หน้าตาเป็นยังไงนะ ใบมันสับสนอยู่เลย ผมก็สับสน เอามาให้เห็นเลยมานี่ ตะกี้ก็เปิด YouTube เบิ่งนี่ล่ะ เป็นหยังมันแยกกันบ่ออกนะ เอิ้นชื่อบ่ถืก อันนี้คือบักนาวครับ เอาลูกมานำเลย บักนาวนี่สิเป็นใบกลมๆ กลมใหญ่ๆ นะครับ ป่องบ่มี นี่ใบบักนาว ป่องบ่มีนะครับ สีเขียวคือกัน อันนี้คือใบบักกูดครับ สังเกตว่ามันสิมีสองป่อง ใบบักกูดสิมีสองป่องแล้วมีลักษณะป่องแบ่งเท่าๆ กันนะครับ 50 50 เห็นนะ นี่ใบบักกูด อันนี้เอาไว้ใส่พวกแกงนะครับ เนี่ย แกงต้มยำทุกอย่างเนี่ยแหละ แล้วนี่ครับ สเปเชียลเลยนะครับ หลายคนสิแยกบ่ออกระหว่างบักเวอกับใบบักกูดนะครับ ใบบักเวอนี่มันสิมีลักษณะคือ มันสิมีป่องน้อย แล้วก็จั่งป่องใหญ่นะครับ มันสิบ่ท่อกันนะครับ สังเกต นี่ท่อกัน นี่บ่ท่อกันนะครับ หนามก็ใหญ่กว่า เห็นบ่ แท่งสุดยอดนะครับ สมัยเด็กน้อยนี่ น้ำยอกกับน้ำบ่งก็สิเอาน้ำนี่แหละไปบ่ง <laughs> นะครับ นี่ เนี่ยแหละ เห็นบ่ ใบบักเวอนะ มันสิมีป่องน้อยๆ แล้วก็กลิ่นหอมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เฮ็ดอาหารอีสานที่เป็นลาบนะครับ เขาสิซอยตัวนี้เข้าไปแล้วก็โรย มันสิหอมนะครับ เฮ็ดให้ลาบแซ่บกว่าเก่านะครับ แต่ใส่บักกูดแล้ว
ใบหูด
บ่ค่อยหอม
ใบหูดมันสิมีสองบัก
นะ ใบหูด
อันนี้ มีสองบัก อันมันมีบักเดียวนี่
นี่บักเดียว หนึ่งบัก ส่วนบักนาวบ่มีบักนะครับ เป็นใบกลมๆ ไปเลยนะครับ อันนี้หายข้อสงสัยครับ ไป เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิเฮ็ดลาบให้เบิ่งนะครับ สิเอาใบบักเวอนี่แหละมาเฮ็ดให้กิน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ